เป็นแฟนฉัน ไม่ต้องสวยเลิศเลอไม่จำเป็นว่าเธอต้องงดงามกว่าใครแค่ขอ ใจของเธอมีฉันข้างในใจ คนเดียวตลอดไป โว้โว้โห มีเราเพียงสองคน มีฉันกับเธอเจอผู้คนมากมายทั้งผู้หญิงไล่ใจหลอกลวงพันเข้ามาทำให้ฉันต้องมีน้ำตาหลายคราหลายคราวปวดร้าวในใจเกินจะทน อยากมีใครสักคนคนที่รักฉันจริงไม่ทิ้งหลอกลวงให้ช้ำใจ คนที่มีรักแท้คนที่รักจริงใจได้ไหมอยู่เคียงข้างกันกับฉันสักคน เธอจะจนจะรวยสวยไม่สวยไม่เป็นไรเพราะฉันไม่ได้สนใจ ฉันรักคนที่นิสัยใจคอไม่ได้คิดขออะไรมากมายขอแค่คนจริงใจ ไม่คิดจะทิ้งรักฉันจริงสักคน ฉันทนเก็บความเจ็บช้ำเพราะใครหลายใจทำเอาไว้ต้องร้องไห้เสียน้ำตาอยู่เรื่อยไปหัวใจสลายยากเกินเยียวยาใครจะมารักษาหัวใจให้กันให้ใจของฉันนั้นฟื้นคืนมาเป็นดังหมอเป็นยามาทำให้ใจฉันหายดีจะรักแค่เธอคนเดียวเท่านั้นในใจของฉันคนนี้จะอยู่กับเธอจนลมหายใจไม่มีจนเราทั้งสองต้องตายจากกันให้เธอเป็นคนสุดท้ายอยู่ในหัวใจดวงนี้หากเธอนั้นมีรักแท้ยกให้หมดใจของฉันยอมให้เธอดูแลจากนี้ไปจนชั่วชีวิตฉันขอเพียงเธอคนนี้มีรักแท้และก็จริงใจ จะรักเพียงเธอคนเดียวคนสุดท้ายในใจของฉัน แค่เพียงเธอเท่านั้นจะอยู่กับเธอหมดชั่วชีวิตของฉันจะรักแค่เธอคนเดียวเท่านั้นในหัวใจ